แล้วก็ซบไหล่ที่เขา แหละ
เอาแล้วเขาบดสัก
พอเราเห็นเขาจูบแขนซบไหล่ปุ๊บเราก็ช็อก ร่วงเหมือนเดิมแค่นั้นเลยจบ เออคือเก้า ร่วงคือเก้า จับใจแบ็คให้
ครับไปเลย มันต้องมีคนรับไหมครับ
ฮะไม่ต้องรับหรอก ร่วง
กินเลยว่ะ ยันสุด
อ๋อ เออให้เพื่อนรับก็ได้ เดี๋ยวนี้เห็นลางๆก็เฉยแค่ทำท่าย่อลงก็เฉยก็พอละ เดี๋ยวมุมกว้างเราค่อยว่ากัน
น้องต้นน้ำมาเข้าฉากแล้วพี่น้อง
ต่อจาก
ผู้ใดอยากรู้ว่าน้องต้นน้ำเข้าฉากหยังเนาะ แสดงเป็นไผเนาะค่ะ ไปติดตามรับชมรับฟังค่ะพี่น้อง
โอเคครับไปครับ
มันเป็นตลก มันเป็นซีรีส์ตลก
ถอยนิดนึงครับ ถอยออกจากเฟรมก่อนครับ แล้วค่อยเดินครับ
ข้างหลัง ออกมาเลยครับ
มาที่เดิมเลยครับพี่
ครับเข้าที่เดิมครับ
เดี๋ยวนะ นี่ มองหน้ากันก่อนนะ เดี๋ยวพี่เขาเดินเข้ามาปุ๊บแล้วค่อยหันมอง
speed ครับ 3 2 1 and action
เดินหน้า คนเดินมาแล้วมองสิ
เข้าลึกไปครับ
ลูกบ่ครับ
ถอยมาครับ
เอาใหม่นะ
เข้าลึกไป
อีกทีนึง
3 2 1 and action
ไปเดิน
ลูกบ่ครับเนี่ย
ผัวจ้า บ่แม่นลูก
จะลมฟุบลงไป
เออ
โอเค หลุดเฟรมแล้ว โอเค
นะครับ อ่ะ รับที่หน้าที่อย่างนี้ หันเลยตอบ dialogue เลยนะครับ
มื้อนี้
ถามใหม่นะ
มื้อนี้เป็นตะลมเบิดมื้อ
พกยาดมบ้างลูก
ไปลงเหมือนมือ
มองผ่านกล้อง
เป็นลมอยู่หมดมื้อ
ลองยืน blocking ให้ดูแป๊บนึง
ดีครับ
ไอ้นักแสดงยืน blocking ให้ดู
มือ ปาด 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 โอ้ โอ้ ปา
แว่นตาแว่นเหลี่ยมยากยาก เฮ้ย เกือบ เกือบแดง แว่นตาแดง เสื้อแดง กางเกงในแดงอีกว่ะนี่
กางเกงในแดง
มือ
ว้า
ปาด
ดารามาแต่ประเทศใดน้อ
ฮัลโหล What's your name?
ไม่พอก็รออยู่วะ เข้าใจเลย
Where you come from?
อ๋อ โถ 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 อีพ่อข่อย
Hello, SMC.
บ่เคยเห็น
จุงกระ จุงกระ
บ่เข้าใจเลย มาลุ่มหยัง บ่เคยเห็นบ่
เอา
เอาอีกอะไร
ขาดท่อนหมา รอจนหมาตื่น
รอจนหมาตื่น
เว้ยพวกนึงแหละเท่นะ
แกเลี้ยนมันยังเห็น
เดี๋ยวมันจะเป็นรีเฟก
แมนแมน
เอาเลนออกเอาเลนเป็นตาออกนะ
แมนแมนแมนก็คิดเองแต่ละมันยังเห็นหน้าชัดๆนะ
แล้วก็เขียนตาดำป่ะเนี่ย
มันจะโอ้ยนะบ่แม่นมันมีก็ได้
เขียนตาดำไป
หักอีกเด้อล่ะตัวที่ซื้อมาเลย
ได้ออกได้อยู่ดอก
ได้แล้วค่ะพี่น้องประกาศตามหาแว่นตามาชั่วโมงครึ่งค่ะ
ใส่มาแต่ใส่
ตอนนี้ได้แล้ว ได้มาแต่ใส่ค่ะบอส
พอดีใครไปเพิ่นไปซื้ออยู่อุบลพอดี
ป๊าด
แมนขับรถไฟมา
จากนอก
เข้ารถไฟ
ครับรถไฟเพื่อสิเอาเวียน
ถามไป
แว่นดำออก
คำตอบดีๆอยู่ดีมันก็ถามเลย
เมื่อหนาถามเลยเนาะใช่ใช่แค่เดียวนี่ไหมซื้อข้างบนเลยบ่
หักอีก
แล้วสามพี่
คือใครแว่นบ่
บ่ก็เบิ่งขายแว่นแต่บ่เคยฟังแว่นจังซี่เลย
โป๊ะ
มันต้องดันออกข้างหลังไหมคะ ดันออกข้างหลัง
เฮ้ยมันสิออกง่ายใช่ปะนี่กาวไอ้ซึนแว่นตาจากเกาหลี
คลิปนี้ครับพี่น้องมาลุ้นกันว่าจะเอาเลนส์แว่นตาออกได้ป่ะครับ
ทำเนี่ย
ตอนนี้เหรอ
โอ้ยมาถ่ายบางคนเอาออกแว่นตาเอาไหมเอาเฮ็ดเอาเดี๋ยวจะสิมวนเอาละรอครับอนุบาลรอครับ
ตกไกลละ
ว่าคนละกูละเบิ่งเกลือครับเบิ่งเกลือ
อุ้ย
เออออกแล้ว
นั่นเอาไปเข้าไป
นี่
นี่บาทนี้
แต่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 
พระตอดเงาตอดเงานี่
แต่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 
โอ้ย
ขอถามด้วยครับดนตรีไหม
มีแต่ตัดกับเต็ดอยู่นี่แหละมีแต่เต็ดกับเต็ดโอ้ยเฝ้าเต็ดเอา
เขาเริ่มรับความเยี่ยมไม่เยี่ยมมือ
ตั้งแต่สองเกียร์สามเกียร์หยือแล้วค่ะ
ก็ต้องมาโทษได้ตัวพุ่มกับเขา
อันนี้ก็ขายกัน
ชื่อเป็นอะไร
ลูกพี่ขอไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ยี
นึกว่ากลับไป
พี่ออสพี่ออสเก็บภาพให้หน่อยฝากพี่น้องนะครับวันที่ 18 นะครับ รับชมกันทั่วโลกเท่แน่นอนครับหักสาวเขาเองนะครับ
เดี๋ยวจะคิดเอาเดี๋ยวจะคิด
โอ้
โอ้พี่หนวดไหม
ดาราเกาหลีเล่นเกาหลีเหนือสีแดงเนาะ
คือไปอยู่บน
แต่ แดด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  เอาไปจ้ะ
1 2 3
พี่อยากแต่คิ้วกินคิ้วจังได
กิโลไหม
1 2 3 1 2 3
เราเลือกเลยอะไรมันดูดีที่สุดรอที่สุด
ที่มือที่ถือซ่อนแหวนไว้ด้านหลัง
ไก่แล้วค่ะพี่น้อง ฉากนี้แล้วก็ จบเลยนะคะพี่ ฉากสุดท้ายแล้วเนาะ ฉากสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะว่าเขาเฉลยแล้ว
เพราะว่าชนะถ้าชนะมันก็ดีเลยเนาะ
เฉลยแล้วคือนางเอกนี่ ตำบักหุ่งมาทั้งหมดตั้งแต่แรกจนจบนี่คือมาเฉลยอยู่ฉากนี้แหละค่ะ จบแล้ว
เอา
จบซ้ำนี่
เรื่องให้กินอยู่
เฮ้ยเมื่อทุกอย่างแล้ว ตำบักหุ่งสมก๋วยเตี๋ยวแม่งค่ะ
อันนี้ ล่ำเรื่องเงาะ
เงาะถอดรูปแล้ว ปึ๊บปึ๊บ
หอมหอมแล้วปุ๊บผมเป็นลมแน่นอน
เป็นลม
<laughs> นางเอกหาวแล้ว นางเอกง่วงแล้ว
มันก็เศร้าแล้วเนาะ ต่างคนต่างเหนื่อย
อันนี้ถือว่าเสร็จเร็วนะคะเนี่ยของน้องชมพู่เมื่อวานนี้2 ทุ่ม ใช่ค่ะใช่
น่าจะให้เต้นตัวเนาะกับเหนื่อยเลย
ค่ะพี่น้องไปรอชมรอฟังเนาะค่ะ9 โมงเช้าวันที่ 18เนาะค่ะ ฮักสาวข้าวแม่ค่ะพี่น้อง ให้กำลังใจกันหลายๆเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้ดีหนึ่งมาแรงเนาะค่ะ แถมเนาะพี่น้องเอาไปเลย1 วัน 1 ล้านวิวเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ